โรยหน้าเนาะอันนี้ขาดไม่ได้นะครับ ถั่วเน่าถั่วเน่าแผ่นเนาะ นี่ถั่วบ้านห้องเดี๋ยวถั่วเน่าแคบ อันนี้เอาไปตำนี่นะครับ น้ำพริกอ่องสูตรลุงสนิท เน้นหมู <laughs> ไม่เน้นผัก
ลาบนะ
เอ่อ เน้นหมูไว้ก่อน นี่ อันนี้ ผักเขานึ่งไว้สุกแล้วนะครับเนาะนี่ โอ้โห อันนี้ครับมันของกู้กันเลยเวลา นี่ หืม มันต้องอย่างนี้กัน ระหว่างนี้เอาใส่นี่เลยนะครับเกลือส้มเนาะ นี่ เกลือส้มนี่มันจะ ส้มนะครับมันจะเปรี้ยวเนาะนี่นะครับโอ้หืมนี่นี่นี่
สังเกตหัวเข้า
<laughs> เก็บผักอันนี้อันนี้ผักอย่างเนาะ
ต้น
ผงชูรส
ชายา
ต้นชายา
ได้หลายจื่อ นี่แหละไว้ประมาณนี้ตัดเล็กๆเอาใบมันออก
ประมาณนี้เนาะ อันนี้ต้องไปล้างน้ำเนาะแช่น้ำไว้น้ำยางมัน
เอายาง ยางมันนี่มันจะคันๆหน่อย บดีโดนยางมัน
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ลุงสนิทชัยภูมินะครับวันนี้มาเสนอเมนู น้ำพริกอ่องนะครับเนาะ น้ำพริกเมืองเมืองเลยครับน้ำพริกเหนือเหนือเนาะ น้ำพริกอ่องสูตรลุงสนิทนะครับผม ฝาก กดติดตามด้วยนะครับช่องลุงสนิทชัยภูมินะครับถ้าคลิปนี้โดนใจกดไลค์กดแชร์ทุกตัวนะครับมาดูวัตถุดิบเลยครับผม ครับผมนี่เป็นอะไรเนาะ เครื่องทำน้ำพริกเนาะมีขาดไม่ได้เลยกะปิครับผม กระเทียมอันนี้หอมแดงนะครับใส่เยอะๆเลย พริกแห้งนะครับอันนี้พริกแห้งเม็ดใหญ่เนาะเอาแช่น้ำไว้ก่อน ใครบ่ชอบเผ็ดบ่มากเผ็ดเอาพริกออกตามปริมาณที่เราชอบเผ็ดได้เลยนะรากผักชีเนาะนี่ ต้นหอมผักชีนะครับเอาไว้ใส่โรยหน้าเนาะอันนี้ขาดไม่ได้นะครับ ถั่วเน่าถั่วเน่าแผ่นเนาะ นี่บ้านห้องเดี๋ยวถั่วเน่าแคบ อันนี้เอาไปตำๆเนาะ เอาเอาย่างไฟก่อนนะครับ ย่างไฟแล้วก็เอามาตำก็เป็น ละเอียดเลยเนาะนี่ ส่วนนี้เราใจหมู สามจานนะครับเราสับเองเนาะมันจะได้ รสชาติเมืองเมืองเลยเราสับเอง มะเขือเทศนะครับเนาะมะเขือส้มอันนี้ใจมะเขือส้ม แก่นน้อยเนาะอันนี้นี่เปรี้ยวเลยส้มเลยอันนี้มะเขือเทศใหญ่ อันนี้เอาสีสันนะครับ ส่วนผักเนาะ กะหล่ำ กะหล่ำปลีเนาะ แตงครับอันนี้ผักขึ้น หลังบ้านนี่ครับผักหนาม เก็บ รอบรั้วเลย ส่วน ต้นอันนี้ คะน้าเม็กซิโกไม่ว่า ต้นผงชูรส <laughs> ขาดหวานมาได้อันนี้เก็บ รอบรั้วเหมือนกัน ฟักทองเนาะนี่ อันนี้เอาหั่นมาเรียบร้อยแล้วครับเนาะ ไปหาอันใหญ่แล้วได้ได้อันนี้ใหญ่สุดแล้วครับนี่ มะเขือครับนี่ อันนี้ก็เป็น หอมเนาะหอม เออดอกหอมครับ นี่ก็เป็นผัก ใครมีอย่างก็ หาได้นะครับรอบรั้วตามบ้านเนาะสะดวกสบาย นี่ก็เกลือนะครับขาดมาได้เหมือนกัน มาดูต่อไปเรามาซับ หมูก่อนเนาะทำหมูสับก่อนแล้วค่อยมาทำน้ำพริกต่อเลย สับหมูดีครับอันนี้หั่นให้ เป็นชิ้นก่อนเนาะแล้วเราก็ สับค่อยลาบครับ ไม่ใช่เมนูลาบนะน้ำน้ำพริกอ่องครับ เมนูเด็ดๆเลย ของเมืองเมืองเลยครับนี่ ง่ายๆครับถ้าดูคลิปลุงสนิทนี่ทำได้แน่นอน นี่ เดี๋ยวขอเวลา สับหมูกันนะครับผมช่วงเวลาที่หั่นจิ้นและสับจิ้นนี่เราก็ ตั้งหม้อไว้เนาะตั้งน้ำเดือดๆเลยเดี๋ยวเอาผักขึ้นนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวเรามา สับหมูต่อเนาะ อันนี้ แม่บ้านไง ผู้ช่วยเชฟไป เอาผักนึ่งก่อน เอาผักที่สุกยากๆใส่ตรงปื้นนะครับเนาะอันที่สุกง่ายๆใส่ตรงบนนะครับ ปลาตัว มะนาวแก้ว นักขนาดเนาะอันนี้แกนหนึ่ง ฟักแก้วฟักทอง บ้าน ต้องเพห้องมะนาวแก้ว อันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวปิดปิดฝาเลยครับนี่ นี่ช่วงเวลารอเนาะเดี๋ยว หักกึ่งเลยตำ ให้ละเอียดเลย ถั่วเน่าแผ่น เอาย่างไฟแล้วก็มา โคกเลย นี่โคกใหม่เนาะ <laughs> โคกใหญ่ ถ้าโคกอันหินนี่มันมันน้อย อันนี้ครับอันนี้ถั่วเน่าแผ่นเนาะโขลกให้ละเอียดเลยนะครับ ช่วงที่รอ รอพายุฝน นี่นะครับ น้ำพริกอ่องสูตรลุงสนิท เน้นหมู <laughs> ไม่เน้นผัก เอ่อ เน้นหมูไว้ก่อน โอเคครับนี่ก็ เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวไปตามพริกดีกว่า นี่ ใส่เกลือก่อนนะครับ นี่เกลือเม็ดครับ สูตรลุงสนิทนี่ใส่เกลือเม็ดอย่างเดียวนี่กระเทียมนะครับ กะปิเนาะนี่ นี่เราใส่ ใส่หมดเลยยกเว้นนี่ก็หอมแดง หอมแดง น้ำตาไหล นี่ใส่หมดเลย รากผักชีหักก่อน มันจะยาวเกิน นี่ใส่นะครับ ชอบเผ็ด โอ้โห
นั่น
ยัง เผ็ดเด้อนี่โอเคครับใช้เวลาโขลกสักคำนะครับ นี่ เหมือนเอ่อตำนะส้มตำ อืม อันนี้ต้องใช้เวลานะครับเอาเอาละเอียดเลย อันนี้เป็นโคกนะก็ โคกดิน ถ้าเป็นโคกหินนี่ละเอียดแล้วเนี่ย นี่ครับหอมแดงเนาะใส่หอมแดงเยอะๆเลยนะครับ มีตัวใดใส่ตัวนั้นเลย มันจะได้นัวเลยนะครับเนาะ ผงนี่ก็ใส่ได้เลยนะครับถั่วเน่าแคบเอาไปตำมาแล้วเนาะถั่วเน่าเองก็ถั่วเน่าแผ่น ใส่เลยหรือว่าไปใส่ที่ตอนคั่วมันก็ได้นะครับ แต่ สูตรลุงสนิทนี่เอาใส่นี่เลยทีเดียวเลย นี่ โขลกกันครับ นี่นะครับเอา ใส่หมูเนาะที่เราลาบไว้เมื่อกี้นะครับ เอา ตีนใหญ่พ่องละเอียดพ่อง จะได้ตามใจชอบเลยนะครับเนาะ นี่ จะได้กินเลยวะ ครบใส่เอ็นใหญ่ๆพ่อง นี่ คลุกเข้าเลยนะครับตำไปเลยเนาะ นี่นะครับ ตำในนี้เลย ใช้เวลาโขลกสักครู่นะครับ แต่ดำแทมนี่อือหือ มาหั่นสักอย่างครับมัว นี่ ปลาทอด ผักหลากหลายเลย เยอะแยะเลย หอม หอมไหมวะดอกหอม นี่นะครับ ผักหนึ่งเอาเนาะเดี๋ยวเราสุกสักกำนะครับ ปิดไว้ก่อน ใกล้ละ เต็มโคกเลย มันจะนักนะโคกมันน้อย นี่ หืม มันต้องอย่างนี้กะ สูตรเมืองเมืองเลย เนียนจีนนะครับ หอมอะไรครับหอมถั่วเน่า นี่นะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ เราต้องตำกระเทียมหน่อยเนาะเวลาเอาไปคั่วน้ำพริกนี่มันจะได้ตัดน้ำมันครับน้ำมันจะได้บนักเนาะ ครับผมหลังจากที่เราทำ น้ำพริกเสร็จแล้วเนาะนี่กระเทียมครับอันนี้เราโขลกไว้ก่อนเนาะแล้วเวลาเอาไปคั่วใส่กระเทียม ตัวนะครับจะไปตัดน้ำมันเนาะตัด น้ำมันมันนัก นี่ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ นี่ อันนี้ ผักเขานึ่งไว้สุกแล้วนะครับเนาะนี่ โอ้โห อันนี้ครับมันของกู้กันเลยเวลา มีงานขอตกเนาะ มันต้องมีครับอันนี้ กะหล่ำ ถั่วนี่ดอกหอม ถ้าใครไปแอวงานขอตกหรือว่าไปโรงแรมเนาะ ไปร้านอาหารเนี่ยครับมันจะมีผักประเภทนี้เลยเพราะมันเป็นของ ของคู่กันนะครับขาดกันไม่ได้ อันนี้ขาดผักกาดนะครับนี่ ผักกาดหน้าแรกนี่มันจะเขียมๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอเอาผักออกก่อนนะครับเดี๋ยวมาลวกผักอันนั้นเนาะผัก ต้นเนี่ยก็ ต้นชายา
อู้ได้หลายจื่อ
หลายอย่าง <laughs> นี่ มะนาวแก้ว กินทุกคนเออกินทุกเปลือกเลยเนาะ โอเคครับนี่ ส่วนผัก ชายาเขานะครับเนาะนี่เอามาลวกเอานะครับ จะนึ่งก็ได้จะลวกก็ได้แต่อันนี้มันมียางเนาะเดี๋ยวเราเอาลวก ลวกน้ำยางมันออกในน้ำต้มนี่ก่อนเนาะ นี่ เดี๋ยวมาดูตอนสุกเลยครับนี่แป๊บเดียว นี่เดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อน ผักชายานะครับแป๊บเดียว เดี๋ยวทำ แหมหม้อหนึ่งเขานึ่งข้าวดีกว่านึ่งข้าวเดี๋ยวหม้อนั้นผัดเนาะนี่ ผักชายานะครับเนาะผัก น่าจะมีกันทุกบ้านนะครับอันเนี้ย ง่าย ตามปลูกตามรั้วครับเอาบางแสงอย่างก็ได้ประโยชน์มีหลายครับ นี่ เดี๋ยวดูกันคั่วพริก เนี่ยนะครับเราใช้ไฟอ่อนนะครับเนาะ ลมลม นี่นะครับเราใส่น้ำมันไปนิดหน่อยเนาะนี่ กระเทียม โขลกก่อนนะครับ เอาพอหอมๆเนาะ จะได้ตัดน้ำมัน หอมอ่ะ ถึงหอมถึงหิว อันนี้ข้าวนึ่งนะครับ สูตรนึ่งด่วน ไปดูได้เนาะคลิป หมูหมูทอดเนาะหมูหมูทอดอ่ะ หมูทอดข้าวนึ่งด่วนครับสูตรลุงสนิท นี่ไฟเบาๆมันจะไหม้ ใจไฟอ่อนอันนี้ ลม พายุจะเข้า เนี่ยนะครับใส่เลยนี่ อย่างเยอะ หมูนะอย่างเยอะ อืม คนก่อนคนก่อน ต้องขยี้ขยี้ ไม่ใช่ผัดกะเพรานะครับเนี่ย นี่ กระทอ แต่กล้องห้ามจับนะ
อยู่ทำแล้ว
คิว <laughs> เมนูนี่คิวคิวคิว ไฟกลางนะครับ เบาๆใจเย็นๆ รออะไรก็มันมันออกเนาะ เน้นๆกินเลย หอมถั่วเน่ามาเลยเนาะ ถ้าเป็นโคกอ่าโคกหินเนาะพริกมันจะละเอียดเลย นี่ โอ้โห นี่ต้องอะไรวะ ขยี้หมู อืม <laughs> แมว
เริ่มแห้งแล้ว
กด อันนี้ คั่วมาได้สักพักแล้วเนาะ ป้าท่อ คั่วกิ้งก็นี่ <laughs> ไอ้ แป้งน้ำเงี้ยวได้แล้วเนี่ยอือหือ หอม ระหว่างนี้เอาใส่นี่เลยนะครับเกลือส้มเนาะ นี่ เกลือส้มนี่มันจะ ส้มนะครับมันจะเปรี้ยวเนาะ จะได้รสชาติเปรี้ยว ส้มๆเลย แต่เขือส้มอันใหญ่นี่มันจะมันจะบ่เปรี้ยว คนไปให้ทั่วก่อนนะครับ อันนี้กินทั้งหมู่บ้านละ <laughs> ไม่ได้กินคนเดียวนะครับเนี่ย อันนี้ก็เอาไปให้เดี๋ยวทีมงานเนาะ น้อง โอ้โห ข้าวนึ่งเลย ข้าวนึ่งก็เกือบได้ละ ช่วงนี้ เร่งแก๊สได้เลย นี่ แล้วก็ เติมน้ำได้นะครับ จะเป็นน้ำสต๊อกน้ำซุปน้ำ เปล่าก็ได้ใส่ได้หมดเลย นี่ เติมน้ำ ตุนไว้นี่ก่อน หืม รอ รอแค่ส้มมันสุกก่อนนะครับเดี๋ยวตั้งไว้สักคำ มีสองอย่างนะครับแบบข้นๆเลย ก็คือน้ำจะบ่นักเนาะ แล้วถ้าแบบมีน้ำนักมันก็ อยู่ที่คนชอบเหมือนกันครับ สูตรใครก็สูตรใครนะครับเนาะอันนี้สูตรลุงสนิทนะครับ เดี๋ยวรอกันเนาะนี่ นี่นะครับหลังจากที่เราเติม มะเขือส้มน้อยไปแล้วก็เติมน้ำน้ำซุปไปเนาะนี่ เอาตุ๋นไว้มันก็ได้ได้ได้ตีแล้วเรามาปรุงรสกันดีกว่า นี่ ต้องต้องชิมกันนะครับนี่ ใครชอบรสชาติไหนก็ปรุงได้ตามใจชอบเลย มีก็มีผง ผงนัวเนาะผงชูรส นี่ แล้วก็ อย่างก็ นี่ ขอสักหน่อย <laughs> แถมแถม ผง ปรุงรสนะครับ นี่ใส่นิดหน่อยพอแล้วครับเพราะ มัน มันแซ่บอยู่แล้ว มันอร่อยแน่นอน นี่ หืม ขอจิ้มมากครับ อืม ได้แล้ว เดี๋ยวเอามาอันนี้เลย ใส่ มะเขือเทศแล้วก็ต้นหอมผักชี ครับนี่ใส่ใส่เพิ่มไปครับเนาะ มันมันคนละอย่างกันเนาะอันนี้จะได้ ความหวานเนาะ อันอันก่อนนั้นจะได้ความเปรี้ยวครับอันนี้จะได้ความหวาน อันนี้ก็ตุ๋นไว้ สักกำนะครับ ใช้ไฟอ่อนไปก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะไหม้ โอเคครับเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ต้นหอมผักชี นี่ นี่นะครับไอ้อย่างก็เกลือส้มที่เราใส่ตอนสุดท้ายนี้มันก็เปื่อยแล้วเนาะ นี่ความหวานมาละ ปิดแก๊สเลยดีกว่าสุกละ ข้าวนึ่งร้อนๆ ต้นหอมผักชีนี่ มีอะไรใส่หมดเลยครับ สอบ <laughs> ทุกคลิปอ่ะ นี่ โอ้โห สีสัน เชฟน้ำลายป่านนะเชฟ ปะทอโอเคครับเดี๋ยวเอาไปชิมกันเนาะนี่ ครับผมหลังจากที่เรา ทำมาเนาะน้ำพริกอ่องนะครับผมสูตรลุงสนิทชัยภูมินะครับ เมืองเมืองเลย เน้นหมูเป็นหลักครับ ความใส่พริกเยอะนะครับนี่ยังบ่เผ็ดเลย หรือว่าเราชอบเผ็ดโมโห นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาชิมข้าวนึ่ง ฮ้อนๆเลย คำใหญ่ล่ำ <laughs> นี่ ต้องกุ้ยกุ้ยกุ้ยนี่นะครับโอ้หืมนี่นี่นี่
สังเกตพอเข้า
<laughs> อืม อืม เนาะ ผักกับก็นัก อืม ต้องมีแค่หมูด้วยนะเนี่ย คำได้ หอมสักคำแน่นๆเลย
อันนั้นตะกี้คุยภาษาใจมันหรอก
อืม อืม บอกมาถูกอร่อย เมนูง่ายๆครับสูตรลุงสนิทนี่ ง่ายๆเลยก็คือ หมูเนาะหมูสามชั้นถ้าสับเองอ่ะมันจะ มันจะมี ฟิลอีกอย่างหนึ่งกับหมูบดเนาะหมูบดนี่มันจะ
มันรสชาติจางลงเนาะ
อืม มันจะมันจะเห็นหนังใหญ่ๆน้อยๆอย่างเงี้ยมันจะ เปิงอยู่ ผักกับเยอะๆนะครับ นี่ อันนี้หวานต้นดอกหอม อืม อืม น้ำแก้ว น้ำแก้วมันนุ่มเนาะกินได้ตึงเปลือกเลย อืม มันอ่อนครับ ถ้าเอาที่แก่มา เราต้องมา ปอกเปลือกออกก่อน อืม อร่อยอร่อย เดี๋ยวจะให้ตากล้องมาชิมนะครับนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องลุงสนิทชัยภูมิ สวัสดีครับ มือ ต้องใช้มือ อืม
ครบ
ผมปิดอะไรเนาะ
ครบใส่หมู
หมูมันจะดึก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 
มันได้รสชาติของหมูเลยนะ แต่ถ้าเกิดเป็นหมูหมูบดนี่มันจะ
มันยากแล้วเนาะ
ละเอียดไปหมดเลยเนาะ
แต่อันนี้มันเขาถ่าย
ผักก็เยอะ
เยอะ ครับ
ต้องใจเข้าเนาะ
ประโยชน์ ของคู่กันคือเอานะ
นี่นะ
ผักกะหล่ำ
กะหล่ำ
กะหล่ำปี
กะหล่ำปี กับอันนี้ก็คนเฒ่าก็มักเนาะ
เอาแล้วก็
<laughs> ก็อะละละ ข้าว
อืม
นึ่งก็เหมาะข้าวหุงก็เหมาะข้าวสวยกินกับข้าวสวยก็ ลำเลยเจ้า
นี่หม้อ พริกอ่องนี่เด็ดเลย เมนูง่ายๆเลยถ้าดูลุงสนิทนี่ทำได้เลยครับ อืมเก็บผักอันนี้อันนี้ผักอย่างเนาะ
ต้น
ผงชูรส
ไชยา
ต้นชายา
ได้หลายจื่อ
อ่า
มีหลายจื่อแต่แต่มันเป็นอะไรอย่างเนาะ
มี
คะน้าเม็กซิกันค่ะ
เออเม็กซิโกอ่ะ
เม็กซิโกเม็กซิกัน
อันนี้มี ใบ อันนี้
นี่ก็
แล้วก็
มี
<laughs> อันนี้อีกแบบหนึ่งอีกพันหนึ่งกัน
มีอีกพันหนึ่ง
อันนี้เอาไปกลับได้นะครับมีอย่างรอบลวกเอาไปกลับหมดเลย
มันจะออกรสชาติ
มีอยู่หนึ่งมีอยู่สามต้น
หวานหวาน หวานหวานกรอบ
เอาเฉพาะยอดมันเนาะ ก้านมันเนาะ ไม่เนาะเอาอย่างเงี้ยนี่
เอายอดมัน
ยอดเอาหมดเลย
ตัด